รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน 2567 สกร.ระดับอำเภอปาย ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดำเนินการสอบจำนวน 5 สนามดังนี้ 1. สนามสอบโรงเรียนปายวิทยาคาร 2. สนามสอบโรงเรียนสังวาลย์วิทย์ 3 3. สนามสอบโรงเรียนบ้านเมืองแปง 4. สนามสอบโรงเรียนบ้านโป่งสา และ 5. สนามสอบค่ายโสณบัณฑิต งานการศึกษาต่อเนื่อง เข้าร่วมมหกรรมส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn จบแล้วมีงานทำ ในวันที่ 6 กันยายน 2567 เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยบรรยากาศภายในงานมีการจัดแสดงสินค้าที่จัดทำขึ้นโดยกลุ่มฝึกอาชีพผู้สูงอายุ และกลุ่มส่งเสริมอาชีพต่างๆ ที่จัดขึ้นโดย สกร. ระดับอำเภอปาย งานการศึกษาตามอัธยาศัย 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด บริการยืม คืน ภายในห้องสมุด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด 2. กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต ทำความสะอาดทั้งภายในและบริเวณภายนอกห้องสมุด 3. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด หมุนเวียนหนังสือจุดบริการ 5. กิจกรรมหนังสือชุมชน ปันหนังสือบ้านหนังสือชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ได้เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 และวางแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 กันยายน 2567 ณ ห้องประชุมพิชาพรเฮาส์ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2567 มีการประเมินพนักงานราชการ ครู สศช. รอบที่ 2 โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน 2567 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง